สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกับ Outlast นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ไอ้หลวงพ่อมาดับไฟนะครับ นั่นเราก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง เฮ้ยเดี๋ยวตัวเหี้ยอะไรมาวะ เอาซ่อนในล็อกเกอร์ เอาซ่อนสิ ซ่อน ตัวอะไรมาวะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันไอ้ที่มัน ไอ้เชี่ยที่มันจับเราโยนลงชั้นสองนี่ โอ้โห เฮ้ย อย่าเปิดตู้นี้นะจ๊ะ เฮ้ย อ๋อ ไอตัวนี้ชื่อคริสวอลเกอร์ แต่เราขี้เกียจเรียกมันดูอินเตอร์เกินไป เดี๋ยวเราเรียกพี่อ้วนนะ พี่อ้วน พี่อ้วนไปเร็วๆครับ พี่อ้วน ไม่กล้าออกเลยวะ <laughs> มันไปยังวะ โอ้ย ไม่กล้าออก อุ้ย เสียงประตูเปิด มันไปแล้วมั้ง มั้ง เออว่าไปแล้ว แหลมเลย แล้วทีนี้ยังไงต่อล่ะ เราต้องไปเปิดประตูหน้า แต่ตอนนี้ไฟดับ เราเปิดระบบไม่นี่ โอ้โห พอมืดนี่น่ากลัวสัสๆเลยครับ แล้ว night vision ก็สีให้อารมณ์ชิบหายเลย อ้าว เฮ้ย เราต้องไปทางนี้สินะ ไปเปิดไฟหรือเปล่า จากภาพเมื่อกี้เหมือนหลวงพ่อมันอยู่ใต้ดินด้วยนะ โอ้โห ท่อระบายน้ำอีกครับท่านผู้ชม สุดยอดเลย อ้าวเฮ้ย เยี่ยม อย่าไปไม่อ่านเหมือนเดิม โอ้โห มืดชิบหายเลย อึ๊บ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย สวิตช์อะไรเนี่ย อ๋อ ต้องเปิด main breaker gas pump 1 2 เพื่อเปิดไอ้นี่ แล้วเราต้องเปิดที่ไหนอะ อะไรเนี่ย pump room นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวห้องนั้นอะไร ล็อก pump room เปิดนี่ก่อนมั้ง ปิดก่อนดีกว่า นี่ไง ทาน อุ้ย เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรมา ชิบหายแล้ว ซ่อนก่อน ตัวอะไรวะ มันมาทางนี้เปล่าวะ ชิบหายแล้วครับ มันมาไหมเนี่ย เว้ย แม่งมาว่ะ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะ อุ้ย อ๋อ ไอ้พวกนี้ ก็แค่พวกคนไข้ธรรมดา ไม่มีอะไร แต่ แม่งน่ากลัวสัสๆเลยอะ อย่ามานะ อุ้ย อุ้ยเท้าสวยนะพี่ โอ้ย เกือบ เอาไงล่ะ ออกละ ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เดี๋ยวเดินตามตูดมันไป เอ้ย เฮ้ย อีกทาง อีกห้องนึง วาย เฮ้ย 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 ไม่เอานะลูก ไม่เอา ไม่เอา เห็นกูยังวะ มันเห็นยังวะ ไม่รู้ละ ขึ้นก่อนละ ปิดแล้ว เฮ้ย ฮึบ ปั๊มอยู่ไหน ปั๊ม ปั๊มแม่งเลย แล้วมันต้องเข้ามาครับ เราซ่อนก่อน ตู้แรกครับ โอ้ย เอาเฮ้ย แบตจะหมด ชิบหายแล้ว เอาแบตหมด อุ้ย มันมาแล้ว เดี๋ยวเติมแบตก่อนนะแป๊บนึง โอ้ย หลอนชิบหาย มันเนี่ยเข้ามาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันเปิดเช็คเลยเว้ย ไม่เอานะลูก ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอา น่าจะไปละ เฮ้ยจุ๊บ ไปแล้ว เหลืออีกที่นึงอ่ะ อยู่ไหนวะ น่าจะห้องที่มันมาเปล่าวะ ว่าแต่ ไม่รู้ครับ วิ่งแล้วครับตอนเนี้ย อะไรเนี่ย Electric Room ห้องไฟฟ้าอยู่นู่น ขวา Electric Room เปิด แล้วก็ปิด นี่ไง เออ แล้วเดี๋ยวแม่งต้องมาครับผมเชื่อเลย ไม่งั้นเราซ่อนก่อน เขาว่าตู้เอียงเนี่ยซ่อนได้ดี มั้งนะฮะ โอ้ย มาปะวะ แม่งมาปะวะ โอ้ย กูลุ้น มันจะมาปะวะ อุ้ยนั่นไงมาแล้วไม่น่าเรียกแม่ง เฮ้ย โอ้เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม มันอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไง โอ้ มาแล้วอย่าเปิดตู้นี้กูขอร้อง เปิดตู้ข้างๆอุ้ย เปิดได้โหดมากเลย ไปแล้ว โอ้ยหลอน ขนลุกสู้ เล่นอะไรวะเนี่ย โอ้ย ไปยังวะ ในห้องนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ค้นแป๊บ แบตจะหมดอีก เฮ้ยแบตพอดีเลย เดี๋ยวค่อยเติมมารอมันหมดทีเดียว ไปยังวะ ชื้อ แนบแนบเนื้อเนื้อ อุ้ย มาแล้ว ไหนแล้ววะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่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  เจ๊ โอ้โหมาทางนี้ว่ะเฮ้ย เฮ้ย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 กูหลบไหนอะเอาชิบหายแล้ว แบตเฮ้ย เฮ้ยกูฆ่าตัวตายแล้วชิบหาย แบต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  โอ้ยตายแน่กูเฮ้ย อย่านะอย่านะอย่าไม่เอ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 า อย่า โอ้ย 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 เฮ้ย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  ไม่เอาลูกไม่โอ้ยโอ้ยไม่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  เฮ้ย อย่า กูวิ่งกลับแล้วไม่สนแล้วตอนเนี้ยไม่สนแล้ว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  กดฮึบ โอ้โหมาแล้วโอ้ยกลับแล้วไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้ว ว้าว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงเนี่ยเฮ้ยกูรอดยังวะ รอดแล้ว เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยไฟกลับมาแล้ววะ โอเค เราไปห้องนั้นเลยฮะเราไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย ไม่สนแล้วว่าจะเจออะไรฮะ ไปเปิด อุ้ย โอ้โห อุ้ยใครอะ
I'm sorry, my son.
หลวงพ่อ
I didn't want to have to do this to you.
หลวงพ่อฉีดอะไรอะ
But you can't leave. Not yet.
เฮ้ย
There is so much yet for you to witness.
ผมมีอะไรต้องทำอีกอะหลวงพ่อ อุ้ย
Will you see it?
นั่นมัน อะไรอะ
Can you?
เอาทหารนี่ว่ะ
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
วอลไรเดอร์ อุ้ย มันคืออะไรวะ
The only way out of this place is the truth.
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Accept the gospel,
เฮ้ยอุ้ย
and all doors will open before you.
เฮ้ย เออ หลับ เฮ้ย เนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นทุกทีแล้วครับท่านผู้ชม อ้าวตื่นมาที่ไหนวะเนี่ย เป็นไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไรฮะรับปลอดภัยดีฮะตอนนี้ แล้วกล้องล่ะกล้องยังอยู่ไหม กล้องยังอยู่ โอ้ยไม่มีกล้องนี่มองเห็นที่มืดไม่ได้นะ สรุปกล้องไม่ได้มีประโยชน์แค่ถ่ายไม่ได้มีไว้ถ่ายครับมีไว้ ส่องที่มืด อะไรเนี่ย อ๋อหลวงพ่อนั้นชื่อ Father Martin อ่านแค่นี้แหละ โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเราจะออกไงวะ ฮัลโหล อุ้ย อ้าวพี่ ขอบคุณครับพี่ พี่อ้าวพี่ ไปอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอะไรของมึง ไม่เนอะเว้ยโอ้โห ไม่อยู่กับแม่งแล้ว อ้าวพี่ อุ้ยมันจะกัดกูเปล่าวะ ฮัลโหลพี่ พี่ครับอย่าทำอะไรผมนะ
That's what he said.
พี่ทำอะไรอ่ะ โหหน้าพี่โคตรหล่อเลยอะ ไปละ <laughs> อย่าอยู่นานนะ
Who's this?
อุ้ย ฮะ
Maybe Father Martin's man.
โอ้โห
Maybe.
He looks
แล้วดูพว
nervous.
I would like to kill him.
กมึงสองตัวแต่งตัว อย่าเรียกว่า แต่งตัวเลย
As would I.
The preacher asked us not to.
18 บวกนะเนี่ย part เนี่ย
It would be impolite.
Not here.
พ วกมึงอะไรเนี่ย
We give him a running start.
There's an idea.
And when we kill him,
อะไรมึงจะ ฆ่ากูเหรอ
we kill him slow.
มึงจะฆ่ากูเหรอ
Such patience.
ฮะจะ ฆ่าเหรอ
I want his tongue and liver.
They are yours.
มึงเอาลิ้นกระตับกูไปทำอะไรเนี่ยพ่อมึงเป็นปอบเหรอ อย่ายุ่งกับแม่งเลย
You look like you've seen a ghost.
อุ้ย เป็นอะไรเนี่ย แล้วเราจะออกไปยังไงวะ น่าจะห้องพวกนี้อ่ะ ลองเดินหาก่อน
Don't trust them.
ห้องนี้เปิดไม่ได้
Tell you it's
กูไม่กล้าเดินเข้าใกล้ห้องแล้ว แม่งเสียว
waiting for us.
เฮ้ห้องไหนเข้าได้มั่งอะ ห้องนี้อะ ห้องนี้อะไรวะ
Always.
คนนอนเชี่ยไม่เอาอย่ายุ่งอะ ห้องนี้มีอะไรอะเฮ้ยนี่ไง เออ ขึ้นเลย ฮึบเอาขึ้นดิ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
อะไรของมึงเนี่ย เมื่อกี้มึงทำอะไรกูเห็นนะ
You like to watch? It's sick. You're sick!
มึงอะซิกไอ้สัส กูไม่ยุ่งกับมึง <laughs> กูกลัวเมื่อกี้กูไม่ได้กลัวมึง เอ้ย ทางไหนเนี่ยอุ้ย เอายาม โห ยามคนนี้ง่วงนะเนี่ย โอ้โห วิ่งแมวดีกว่า <laughs> ว่าเริ่มกลัว ไปไงอ่ะ อ๋อเดินผ่านไปเลยเหรอ โอ้ <laughs> มีงี้ด้วย ว่าไหนอีกสองตัวนั้นหายไปไหนแล้ววะ ยืบยืบเชิบเชิบ เดินอย่างเนิบเนิบเนื้อเนื้อ อีกสองตัวนั้นหายไปไหนแล้ววะ อุ้ย
You
เสียงอะไรวะ
wait until I finish. Oh, but I saved some for you. Just wait.
แต่เขาเป็นนักวิ่งทีมชาติมาก่อนนะวิ่งโคตรไวเลย God always provides a way follow the blood ตามเลือดไป ชึบ เฮ้ย มันฉีดอะไรเนี่ย อ๋อไม่เป็นไร เอาละครับ เริ่มเข้าสู่ตึกแล้ว Down the drain down the drain down the drain นี่มีอะไรอ่ะ อ้าว เจออีกแล้ว สเต็ปเดิมยาวไปไม่อ่าน เอ้ย นี่ไม่ยาว แต่ก็ขี้เกียจอ่านอยู่ดีอะ Down the drain ฮึบ โอ้โห ห้องนี้มีอะไรเนี่ย เอ้ย อุ้ย แม่งทำเหี้ยอะไรไม่ค่อยให้ซุ้มให้เสียงอะเกมเนี่ย เฮ้ย เอาละท่านผู้ชมครับผมคราวนี้ก็ผมก็ขอจบ part ที่2ไว้แค่เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เวลามันไม่พอ <laughs> เดี๋ยวคลิปจะนานเกิน ถ้างั้นก็ลาก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันต่อ part 3นะครับ โอ้ยผิดเยอะจังวะ <laughs> บ๊ายบายครับทุกคน